ตำนานเจ้าแม่กวนอิมแห่งเขาหินซ้อน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆเชิงเขาหินซ้อน ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทำไร่ทำนาเลี้ยงชีพไปวันๆ แต่แล้วก็เกิดภัยแล้งอย่างหนัก แม่น้ำเหือดแห้งพืชผลเสียหาย ชาวบ้านต่างทุกข์ร้อนเป็นอย่างยิ่งข้าวปลาอาหารเริ่มขาดแคลนเด็กๆ อดอยากร้องไห้ระงมไปทั่วหมู่บ้าน ความสิ้นหวังเริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมจิตใจของทุกคน ในยามที่สิ้นหวังนั้นเองก็มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายมาปรากฏตัวขึ้น ยายมาเป็นคนใจดี มีเมตตาเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ยายมาบอกชาวบ้านว่าบนเขาหินซ้อนนั้นมีเจ้าแม่กวนอิมสถิตอยู่ หากชาวบ้านร่วมใจกันสวดมนต์ภาวนาขอพรจากพระองค์ ท่านจะประทานความช่วยเหลือให้ ชาวบ้านฟังคำยายมาด้วยความหวัง พวกเขาร่วมใจกันขึ้นไปยังเขาหินซ้อน นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้บูชา พร้อมทั้งสวดมนต์ภาวนาขอพรจากเจ้าแม่กวนอิม เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วทั้งขุนเขา ทุกคนต่างตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า ขอให้เจ้าแม่กวนอิมทรงเมตตาช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์ยาก ทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่เคยแห้งแล้ง ก็เริ่มมีเมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้น ลมพัดกระโชกแรงก่อนที่สายฝนจะโปรยปรายลงมาอย่างหนักชาวบ้านต่างโห่ร้องด้วยความยินดี น้ำฝนชะล้างความแห้งแล้งให้หมดไป พืชผลกลับฟื้นคืนชีพ แม่น้ำกลับมามีน้ำอีกครั้ง ชาวบ้านต่างสำนึกในพระคุณของเจ้าแม่กวนอิม นับแต่นั้นมาชาวบ้านก็สร้างศาลเจ้าเล็กๆขึ้นบนเขาหินซ้อน เพื่อเป็นที่สักการบูชาเจ้าแม่กวนอิม พวกเขาต่างมาขอพรจากพระองค์เป็นประจำขอให้ชีวิตมีความสุขความเจริญ และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมแห่งเขาหินซ้อนแพร่กระจายไปทั่วสารทิศ มีผู้คนมากมายจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมายังเขาหินซ้อน เพื่อกราบไหว้บูชาเจ้าแม่กวนอิม ขอพรจากพระองค์ให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา หลายคนเล่าว่าเมื่อมาขอพรที่นี่แล้ว สิ่งที่พวกเขาหวังไว้ก็เป็นจริงอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิมเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปอีก เรื่องเล่าขานถึงความเมตตาและความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมแห่งเขาหินซ้อนยังคงสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่กวนอิมยังคงสถิตอยู่บนเขาแห่งนี้ คอยปกป้องคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆ และประทานความสุขความเจริญให้แก่ชีวิต เขาหินซ้อนจึงกลายเป็นสถานที่สิทธิ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและผู้คนที่ศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิมผู้คนต่างเดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรระลึกถึงพระคุณของพระองค์ และแสวงหาความสงบสุขทางใจ ทุกวันนี้ศาลเจ้าแม่กวนอิมบนเขาหินซ้อนยังคงตั้งตระหง่านอยู่ เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนมากมาย เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความหวังและความเมตตาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเมื่อใดที่ผู้คนประสบกับความทุกข์ยากลำบาก พวกเขามักจะนึกถึงเจ้าแม่กวนอิมแห่งเขาหินซ้อน ขอให้พระองค์ทรงเมตตาช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเพราะเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงรับฟังและประทานพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง ดังนั้นหากใครได้มีโอกาสเดินทางไปยังเขาหินซ้อน อย่าลืมแวะไปกราบไหว้บูชาเจ้าแม่กวนอิม เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และระลึกถึงเรื่องราวความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวบ้านที่มีต่อพระองค์ และจงจำไว้ว่าความศรัทธาและความดีงาม จะนำพาเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิต ดังเช่นเรื่องราวของชาวบ้านแห่งเขาหินซ้อน ที่ได้รับความเมตตาจากเจ้าแม่ Guan Yin เพราะความศรัทธาอันแรงกล้าของพวกเขา